มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อัปเดตเงินสงเคราะห์บุตร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์บุตร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกันสังคม ผู้ประกันตน มสามสาม และ มสามเก้า หรือว่าโครงการเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วยเหลือค่าครองชีพ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะคะ โดยจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรจำนวน แปดร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งจะโอนเงินเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์ทุกๆสิ้นเดือนค่ะ แต่หากว่าตรงวันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะทำการโอนให้ล่วงหน้าก่อนไม่เกินเที่ยงคืน สำหรับรายละเอียดการขอรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ มีดังต่อไปนี้ หลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน สิทธิที่ท่านจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตร เหมาจ่ายเดือนละ แปดร้อย บาท ต่อบุตร หนึ่งคน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตร ซึ่งยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของผู้อื่น อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์ จำนวนคราวละไม่เกิน สาม คน เว้นแต่ผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายในขณะที่บุตรมีอายุแรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์ จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนต่อจนอายุ หก ปีบริบูรณ์ค่ะ ขั้นตอนยื่นขอรับเงินสงเคราะห์นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ใส่รหัสหรือเข้าระบบหรือสมัครสมาชิกหากยังไม่เคยสมัครสมาชิก กรอกรหัสผู้ใช้งานเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรอกรหัสผ่านผู้ใช้งาน สาม หลังเข้าระบบสำเร็จให้ผู้ประกันตนเลือกไปที่เมนูยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเอง สี่ จากนั้นให้ผู้ประกันตนนะคะ เลือกไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุน ห้า จากนั้นผู้ประกันตนเลือกสงเคราะห์บุตร หก ให้ผู้ประกันตนกรอกข้อมูลตามที่ระบบระบุไว้ให้ถูกต้องและครบถ้วนรวมถึงอัปโหลดเอกสารลงในระบบได้เลยค่ะ ขั้นตอนยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ หนึ่ง ผู้ประกันตนต้องกรอกแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง พร้อมด้วยลายมือชื่อและนำมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาหรือยื่นขอรับทางไปรษณีย์โดยมีหลักฐานครบถ้วนกรณีผู้ประกันตนยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรสำหรับบุตรสามคนในคราวเดียวกันนั้นสามารถใช้แบบคำขอชุดเดียวกันได้ค่ะ สอง เจ้าหน้าที่ตรวจหลักฐานแล้วก็พิจารณาอนุมัติ สาม สำนักงานประกันสังคมมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณา สี่ พิจารณาสั่งจ่าย จ่ายเป็นรายเดือนโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ของผู้ขอรับประโยชน์ทดแทน ทางนี้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สามารถยื่นเรื่องรับสิทธิ์ภายในระยะเวลา สอง ปีนับตั้งแต่วันที่มีสิทธิ์ค่ะ ล่าสุดนะคะสำนักงานประกันสังคมยังให้สิทธิ์กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า รับสิทธิประโยชน์เงินสงเคราะห์บุตรแทนภรรยาที่ไม่ใช่ผู้ประกันตนด้วยผ่าน สาม หลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์ที่ หนึ่ง กรณีค่าตรวจและฝากครรภ์ คุณพ่อเบิกเท่าที่จ่ายจริงจำนวน ห้า ครั้ง ครั้งละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่อายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์จนถึง สี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ วงเงินเบิกจ่ายตามลำดับตั้งแต่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อครั้ง หลักเกณฑ์ที่ สอง คุณพ่อสามารถรับสิทธิ์ค่าทำคลอดแบบเหมาจ่ายจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเบิกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่มีเงื่อนไขว่าต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนเดือนที่ภรรยาจะคลอดลูก หลักเกณฑ์ที่ สาม นะคะ คุณพ่อที่จดทะเบียนสมรสกับภรรยาหรือว่าจดทะเบียนรับรองบุตรนั้น ว่าบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายและจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน สามารถขอรับเงินสงเคราะห์บุตรได้เดือนละ แปดร้อย บาทตั้งแต่บุตรแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีบริบูรณ์ค่ะ สอบถามข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ